พลตรีธวัชชัยตั้งพิทักษ์กุลครับท่านเป็นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด ครับเป็นประธานการประชุมและก็ตรวจการดำเนินการฟื้นฟูพัฒนาพื้นที่คลองแสนแสบพร้อมด้วยพันเอกประคองปิ่นพานรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ครับส่วนราชการและก็เครือข่ายภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบข้อมูลคลองแสนแสบในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราหารือแนวทางการบูรณาการการขับเคลื่อนดำเนินการต่างๆที่เกี่ยวข้องให้เป็นรูปธรรมนะครับตามคำสั่งคณะกรรมการบริหารจัดการสิ่งก่อสร้างลุกล้ำลำน้ำสาธารณะกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ดได้รับความมอบหมายครับจากผู้แทนกองทัพบกให้กำกับดูแลติดตามเร่งรัดการดำเนินการของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามนโยบายและมาตรการในการฟื้นฟูพัฒนาคลองแสนแสบในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราให้ใสสะอาดและมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ภายหลังจากการประชุมนะครับท่านผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สิบเอ็ด พร้อมคณะครับก็เดินทางจากที่ว่าการอำเภอบางน้ำเปรี้ยวลงเรือครับเพื่อที่จะตรวจสอบคลองแสนแสบทางน้ำ ที่วัดบางน้ำเปรี้ยวนะครับระยะทางในการไปตรวจสอบเนี่ย สี่จุดสอง กิโลเมตรด้วยกันนะครับ